ถ่ายวิวให้เพื่อนดูนะ เห็นวิวไหม ลงมาดิยาย วิวชัด เออ ไปถ่ายรูปให้ยายหน่อย ไม่เป็นไร ถ่ายให้ยายหน่อยลูก มาเดี๋ยวยายนั่งอยู่นู่น ไปดิ ไปดิ
เอาไปให้เพื่อนฟัง
อะไรเอาไปให้เพื่อนฟัง
เอาไปให้เพื่อนดูไง
ใคร
ยีโน่
ใครอะ
ยีโน่
เอาอะไรไปให้เพื่อนดูล่ะ
ลูก
อ๋อ ไปถ่ายยายหน่อย